คลิปนี้คนพากย์อยากนอนนะคะ เพราะว่าคนพากย์อัดโคตรดึกเลยค่ะ
โอเคทุกคน ตอนนี้กำลังอยู่ในเกม Free Fire กับช่วงเวลา9 ทุ่มไม่ได้สี่ 3 ทุ่มเกือบจะ 4 ทุ่มด้วยซ้ำไอสัตว์ บอกเลยว่าสภาพแต่ละคน
ยังไม่ได้นอน
<laughs> สภาพแต่ละคน
นอนคืออะไรนอนคืออะไร
มัน
ไม่เคยนอน
ใช่เดี๋ยวมันมีการนอนมีตัวตนไหมช่วงนี้คนแบกของเราก็สลึมสลือไปที่เรียบร้อย
คนแบกก็ damage 200ก็ ไม่ว่าจะท้ายเกม
ยิงมันได้ตายก่อนไหม ลุมแม่งโอ้โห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 โดนหัวแตก มันลุมกูกี่
โดนลัด
<laughs> มันลุมกูกี่ตัวเนี่ย
โอ้โห กูว่าและใครยิงกู
ยิงกันทั้งนะ
เนี่ยเห็นน้องนอน
ดูทางหน้าทางหลังทางข้างทางอันนี้ไอสัตว์ไม่งานกันสามตัว
น้องขอบตาดำ คุณจงรักษาขอบตาดำนี้ไว้ อย่าให้ใครมาสู้คุณได้ ตอนนี้หลับตาเล่นเกม
ไม่ต้อง ได้มาเราหลับตาเล่นเกมแล้วให้เพื่อนเราสั่นกับปุ่ม report บอกเลยว่าเพื่อนเรานี่บอกเลยว่าเออเพื่อนมือมันสั่นตรงปุ่ม report อะ อีนี่มันอันดับหนึ่งเลยค่ะมาถึงคนยืนนิ่ง10 วินาทีไม่ได้ มันจะเอาปุ่ม report มา report ไว้ก่อน แล้วสิ้นแบบนี้
คลิปนี้ฝากถึงคนในใจแล้วนะคะ ถ้ามาดูก็บอกด้วย
ถ้าไม่มาดูก็ใส่หัว
แม่งมึงมาหลอกกูทำไมวะ มึงมาหลอกให้กูรักแล้วมึงจากไปอ่ะอีเหี้ยเดี๋ยวกูตบแม่ง
โอเค
ใช่ อย่าให้กูเจอในชีวิตจริงนะ ไม่งั้นมึงหัวมึงแตกกบาลโลกแน่ ชีวิตจริงกับในเกม
<laughs>
ในเกมกูอาจจะกากแต่ชีวิตจริงอ่ะมึงสู้กูไม่ได้แน่นอน เกิดกูรอไว้แล้ว
คลิปอีเตะ เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าพวกมึงคุยกันอะไรกันเด็กกูจะบวกกันเนี่ย เขาตบกันอยู่แต่กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไปฆ่าคน พังความโสดเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้แต่สี
อยากฆ่าคนใน Free Fire อยากฆ่าคนในใจตัวเอง
ตอนนี้นี่ต้องใช้พลังแห่งความโสดมึงมานี่เลยอีสัตว์ เรียบร้อยค่ะตายหาไปหนึ่ง เอาตรงนี้ลง ไม่ได้ ทุกคนดิคะภาพเมื่อกี้ขอทุกคนล้างสมองไปนะคะว่าอีนี่มันรู้เพิ่งรู้ว่าตรงนั้นลงไม่ได้ ทุกคนต้องล้างสมองทุกคนนะคะต้องล้างสมองค่ะทุกคนล้างสมองไว้ก่อน ว่าเมื่อกี้นี่คนภาพไม่ได้ติดอะไรเลยใช่ไหมน้อง ใช่ไหม มึงตอบกูก่อน <laughs> โอ้หานี่ก็มึงก็ไปนอนเถอะ เดี๋ยวกูจะ report ให้
ไม่นอน
<laughs>
นอนคืออะไร นอนคืออะไร
บอกเลยว่าซิบหายการไลน์ไม่เป็นเรื่องซิบหายก็คือไม่ใช่งานของฉัน บอกเลยว่า น้องผมนี่นอนคืออะไร ใช่ไหม บอกเลยว่า มึงมันยังงองแงอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ส่วนเราก็บ้าจี้มัน
ค่ะ
โอเคมันอกหักเหมือนมึงเนี่ยอกหักด้วย กูพูดถึงไหม แม่งดูปิงกูก่อน เหมือนเขาส่งหน้ามึงหรือเปล่าเนี่ยปิงเนี่ยตอนมึงพูดเรื่องอกหักนี่หาปิงดีใช่ไหม โดดไปหาเขาแป๊บ อุ้ยโดดหนืดอัพสัตว์มึงใคร
เอา คิวกูไม่มีคิวก็ยังทรนะ อ๋อ
พันยาตรงนี้ด้วยกันโตแม่จะแข่เพื่อ
น่ะ
แล้วเมื่อกี้นี่ฉันมีคำสั่งฉันสั้นแต่จับใจความได้อย่างหนึ่งก็คือ กูกดหมอคงทำไมวะ เมื่อกี้กูกดหมอคงทำไม นี่แหละค่ะคนสภาพคนยังไม่ได้นอน
แม่งคนในใจเราโคตรชั่ว มันเอาคนที่ด่าเรามาเล่นเกมกับเราโอ้โห มันจะเป็นบ้าเหรอ
มันเป็นบ้าหรือเปล่าจิตวิญญาณต้องการพวกเรา ฝากไปถึงคลิปของอันนี้ อย่างนี้อีนี้นี่มึงยังไม่นอนเหรอ ดูแบบว่าโอ๊ย ปีนตรงนี้แม่งเลยกันเนียนมาก <laughs> เอาปีนตรงนี้ได้เหรอเอากดคานไม่ได้ แล้วโอ้โห ถ้าเขาไม่เห็นนี่ควรไปใส่แว่นตา ใช่ไหมน้อง
อือหือ
ยืนโคตรเด่น
อือหือ
ถ้ามันไม่เห็นนี่ไปใส่แว่นตาเถอะ
ได้
เอา กูผิดว่ะ เกือบแห้งอีสัตว์ เลือดเหลือข้าวไปตัวหนึ่งจริงเมื่อกี้ น้องกู ปกติไม่ห้าวขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยดูคลิปไว้เลยทุกคน
ลืมกินกาแฟ <laughs> หลับตายิง
บอกเลยว่ากูตั้งสคริปต์ว่าอย่ากด
มันมีแค่สองตัว
สอง
เข้าไปแล้วมีสี่ตัวเลย
โอ้โหเพื่อนกลับมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
บอกแล้วเข้าไปแล้วสี่ตัว
โอ้โหแตกหนึ่งสวยไม่สวย
ไปคุยกับรากมะม่วง
โอ้โหเพื่อนกูแตกเพราะกูปิงอัพ
โอ้โห
กูติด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 
โอ้โหตั้งไอวอล เอาฉันดู
บอกเลยว่าเสียงต้องเหมือนเวลาการตัดคลิปด้วยนะคะทุกคน
โอ้ยสภาพคนไม่ได้นอนอ่ะ
ก็ไม่ได้นอนจริงๆ
<laughs> สภาพแต่ละคนไอ้นี่ก็สภาพเหมือนว่าเหมือนกันนะคะ
ขึ้นไปข้างบนหมดนะเดี๋ยวจะดักตรงนี้ให้
ไม่ค่ะอันนี้คือสภาพคนไม่ได้นอน4คนนะคะก็คือจะเป็นบ้ากันแทนค่ะ ใช่ไหมคะ เป็นบ้ากันแทนเลยจะบ้ากันแทนมื้อชาตินี้แล้วค่ะ สัตว์ <laughs> คือตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไม่ได้นอนเกมมิ่ง บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ได้นอนทั้งนั้น <laughs> โอ้โหตรงนี้เงียบเหงามาก โอ้โหไม่เงียบเหงาแล้วค่ะ
อุ้ย
ดิฉันพูดผิดค่ะเมื่อกี้โคตรโคตรไม่เงียบเหงาเลยค่ะ แป๊บเดียวโดนวงบิดตุย
คิวกู คิวกู
โอ้โหให้กูไปช่วยมึงกูไปตายมากกว่าไหม โอ้โหเหลือกูคนเดียวเออดีชีวิตกู อ้าว
ไม่เล่นแล้วลูกซอง
ลูกซองออกไปจะได้จะเดินใช่ไหม แต่ละคนนี่สัตว์นี่ก็คือฉันจะตั้งชื่อตีว่า
ไม่ได้นอน
ที่ <laughs> แต่ละคน จะเล่นกฎของเราทำมะเขือเลยเนี่ย โอ้โหอันนี้นี่ก็หมดนะคะทุกคนหมดแล้วค่ะหมายถึงว่าจะเข้าสีธัญญาแล้วค่ะ หรือที่สั้นคือโรงพยาบาลบ้า อ๋อแล้วมันตายเหรอ มึงมันงูมึงงูไง
เพราะเราไม่ใช่
<laughs> เราต้องต่อมันไปก่อน
เฮ้ย ทำไมเขาเรียกว่างูเห่าอ่ะทั้งที่มันเป็นงูมันไม่ใช่หมานะงูจะเห่าได้ยังไง
เออใช่ น่าคิด แต่พวกมึงนี่เหมือนเกิดสงครามโลกอะแต่กูนี่เหมือนมึงเหมือนนั่งไต่เขียด โอ้โหกูเดินเหมือนกูลงแมปอะ แล้วระเบิดใครมาเนี่ย เอ้า
ทีนี้มาแม่มันซุบเพื่อนมันเลย
เดี๋ยว โอ้โหมึงวาวเท่ๆได้มั้งสุบเพื่อนมึงเลือดกูดูเขากับอีตาแป้ง <laughs> กูกัน
เพื่อนเล่นนอน
เมื่อกี้แอลคิดว่าจะซ้ำมาแล้ว
สมกับเพื่อนลานนอน
แม่งเมื่อกี้ทุกคนน่าจะถามว่าทำไมพี่ไม่พันยาเกิน ไม่ <laughs> ดูเลย
เดี๋ยวกูเล่นไฮไลท์ไหม
ก็สภาพของคนไม่ได้นอนนะคะทุกคนไม่ต้องสนใจนะใช่ไหม ดูเลือดตัวเองโดดไปด้วยไม่ดูเลือดตัวเองด้วย <laughs> ว่าเลือดตัวเองเท่ากับที่สอบมา
เนี่ย
โอเค เนี่ย
ช้อปปิ้ง
กับมาช้อปปิ้งมอล
เดี๋ยวไปเอาลูกซอง
จะไปเอาลูกซองหรือจะไปเอาความตายกันแน่เนี่ย ไม่ไปเอาลูกซอง ไม่ว่ากับคนไม่ได้นอนไอ้ผู้สัตว์
ไม่ใช่
แล้วเพื่อนตั้งไงวะทำไมเนี่ย เอามาเอาลูกซองแล้วหนีกูไปด้วย ขอบคุณค่ะมีโอกาสเจนคุณ มีโอกาสกูจะเนรคุณนะไอ้น้องวีน เอามานี่เอาไม่ใช่ลูกซอง
ตาย <laughs> ตัวมาแล้ว
ตัวบอลลอยหลังคือตัวอาย
ใช่
ไม่ได้นอนใช่ไหม
หลอกล่อมาก ได้ลูกซอง3 นัดแล้วก็คือตาสว่าง
เราได้เกินไปไหม
ไปแล้ว
มึงก็ยังไม่ไปอีกเนาะ
โอ้โหแล้วจะชนะไหม
ไม่ก็คือศัตรูไปไหนหมดแล้วเราก็บ้าจี้ดักกันอยู่นี้ต่อไป
นาน มาแล้ว
นะ โหเพื่อนกันไปอยู่นี่กันหมดเลยเนาะ มันถึงตี้เราเนี่ย พันยาแป๊บตรงนั้นเขาก็จะตบกันตายแล้วแต่กูมาพันยา อยู่ไหนวะ <laughs> สภาพคนไม่ได้ดู
แม่งเพื่อนรัก
นี่สัตว์ เอ๊ะ จะได้แบบงงๆค่ะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไม่ประมาณนี้นะคะแล้วข้อนิทานเรื่องนี้สอนให้คุณรู้ว่า อย่าเล่นเกมตอนดึกเด็ดขาดทุกคนก็จะเป็นเหมือนกูขัดที่ยิงเมื่อกี้ยิงเพื่อนทำไม
แม่งมันโดดมา